ดูแลฉันด้วยนะ
พี่จะดูแลเป็นพิเศษ
โอเคครับโอ้มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
กูไม่เห็นเข็มนานมันใหญ่เหมือนกัน ไม่ใช่กูเห็นพี่โนอะ ฟังกันไว้นะครับชายหนุ่มทุกท่านการบริจาคเลือดไม่ได้ทำให้คุณเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับเพราะฉะนั้นมาบริจาคกันถ้าร่างกายคุณแข็งแรงนะครับ
ผมมาเพิ่งรู้มาเหมือนกัน
รู้อะไรอีก
งานวิจัยออกฟอร์ด
อ่า
เขาบอกว่า
แล้วถ้าเป็นที่ไทยคืออะไร
ออกเลย
อ่า
นี่เขาบอกว่าพอบริจาคเสร็จแล้วอะลุกขึ้นมาเต้นไมเคิลได้
ลุกแล้วใช่ไหมครับ
นี่ไมเคิลหรือหมูสะดุ้งก็รู้เลย
ไม่ขึ้นหมูสะดุ้ง
โอ้สวัสดีครับ
ครับ วันนี้โคตรหนาวเลยนะ
อันนี้อากาศดีมากฮะ
เออหนาว
วันนี้คุณโหนี่คุณแฟชั่นใหม่ด้วยนะวันนี้
หนาวมันอยู่ลาสกระบังเลยอะ
โอ้ย
ไว้อดเล่นเลย
รักกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าสภากาชาดไทยนะครับผมรู้แหละว่ามาสภากาชาดอะต้องมาทำอะไร
ต้องมาทำอะไรฮะ
ขายลอตเตอรี่อะไรก็ไม่รู้ครับผมก็
บริจาคเลือด
ตอนนี้นะครับเป็นที่ที่เขากำลังกังวลกันมากเลยเพราะว่าพอมีช่วง covid-19 แน่นอนคือหลายๆคนก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านด้วยความกังวลนะว่าจะติดไวรัสหรือว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งที่ยังเป็นที่ต้องการอยู่ก็คือ
ใช่ เลือด
ใช่เพราะว่าตอนนี้การบริจาคโลหิตมันน้อยลงมากแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยต่างๆที่จำเป็นที่ต้องใช้เนี่ย
ใช่ ต้องการใช้เลือดขาดแคลนอยู่
ขาดแคลนอยู่
คุณก็ทำการบ้านมาเนี่ยเมื่อกี้
ไอ้ผมก็ทำการบ้านมาไหนคุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการบริจาคเลือด
แป๊บหนึ่ง
เอ้ย <laughs> เอาหนี
คุณรู้ป่ะเลือดถุงหนึ่งที่บริจาคอ่ะ
ครับ
คือมันไม่ได้เพียงแค่ว่าให้เม็ดเลือดแดงได้อย่างเดียว
มันได้อะไรเลยครับ
เขาต้องบริจาคได้ทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงน้ำเหลืองทั้ง3อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ขาดแคลนอยู่ทั้งหมดเลย
อ๋อ มันสี่
ถูกป่ะพี่เดี๋ยวก่อน
ถูก
มันก็จะมีเรื่องของคนที่คุณบอกตอนแรกก็คือเขาไม่กล้ามาเขาบอกว่าการที่คนที่มาบริจาคเลือดอ่ะอย่างน้อยคือคุณต้องแข็งแรงก่อน
อ๋อ
สองคือเขามีจุดคัดกรองบริการอยู่แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญครับเป็นสมาชิกวงของพวกเราครับก็คือมีป๊อปกับใครฮะ
เชิญหน่อย ใช่ครับ ป๊อปกับปี้ครับป๊อปกับ
ป๊อปกับปี้มึงแต่งตัวอะไรวะเนี่ยมึงใส่อะไรข้างหลังไว้ให้ดูดิ
อ๋อ save ไง อ๋อ save เหรอ
อ๋อ save หมดเลย
โป๊ขนาดนี้มึงอยู่บ้าน
ไม่ต้องมาดีกว่า
เนี่ยได้ข่าวนะว่าการที่จะบริจาคเลือดมันมีหลายแบบมีบริจาคเกล็ดเลือดอย่างเดียวด้วยซึ่งบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ย คือทำยาก2 ชั่วโมงแต่ว่าคือไม่ได้บริจาคได้ทุกคนด้วยนะเพราะว่าต้องบริจาคเฉพาะคนที่แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักตัวถึง
เคยบริจาคเลือดหรือเปล่าดีกว่า อย่างคุณเนี่ยคุณนี่รอบเท่าไหร่ละ
ผมเหรอ 4-5 รอบก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ประมาณนะ
มาโอ้โหคุณก็ได้อยู่นะเนี่ย
ผมได้เข็มกลัดด้วย
เข็มกลัดเต๋าสมชาย
ใช่ตามคำใช่
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกแบบจริงจัง
ไม่อย่างมีครั้งแรกเสมอ
ถ้าครั้งเนี้ยครั้งที่7แล้ว โอ้
เฮ้ย
โห
เอ้าอันจริงๆมึงเคยเหรอ
เค
เฮ้ย
เหรอ
ย
มีบัตรเลย
เฮ้ยมันเก่งว่ะ
โชว์บัตรแล้ว
นะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าใครจะบริจาคได้บ้างเราก็ต้องตรวจร่างกายกันก่อน
ใช่
โอเคไปกันเลยครับ
ไปครับนะ
ไปครับผม
แรงหน่อยโทษที
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ตอนนี้คือแบบว่า แน่นเลย ไม่รู้เรื่องเพื่อน
ความดันก็สูงด้วยนะคะ
โอ้ตอนนี้ครับ
ความดันจะควรไม่ให้เกิน160นะคะ
อีกทีได้ป่ะ
อีกทีได้ค่ะ
แต่ว่า มันแข็งไขมันแข็งไขมันอุดตันเส้นเลือด ก็หลังจากที่เราจัดการอะไรตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีบัตรคิวให้ตรวจกับคุณหมออีกทีอันนี้ก็จะรู้เลยว่าแบบเราสามารถที่จะบริจาคได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผม คือแต่ก่อนเนี่ยผมเคยไปดูแม่บริจาคเลือดตอนเด็กๆนะครับคือเขาจะเอาเลือดเราเนี่ยไปหยดบนน้ำไม่รู้ว่าน้ำเปล่าหรือน้ำอะไรถ้าเลือดลอยเนี่ยก็คือไม่ดีก็คือความเข้มข้นเลือดเนี่ยเจือจางมากแล้วก็ถ้าจมเนี่ยเยี่ยมเลยพร้อมบริจาคแน่นอนอะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นตัวเลขละเป็นใส่เข้าไปในเครื่องปุ๊บก็อ่านเลขเอาง่ายนะครับผมอยากจะบอกนะครับฝากถึงหลายๆคนก็คือ ส่วนใหญ่มันจะเป็น RH ธรรมดาเป็นระบบเลือดนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็น RH ลบเนี่ยหายากมากที่เรียกเขาบอกเลือดนู่นนี่ negative อะเอาเป็นว่าถ้าใครรู้ตัวว่ามีเลือดแบบ RH ลบเนี่ยพยายามมาบริจาคบ่อยๆถ้าทำได้นะครับ
บริจาคไม่ได้ครับแต่ว่าก็มาให้กำลังใจเพราะว่ามันก็มีเรื่องผมที่ผมเพิ่งสักมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องเว้นไว้ก่อน1 ปีครับก็ตามหลักตามกฎการบริจาคเลือดก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขาด้วยครับ
แล้วถ้าบริจาคเกล็ดเลือดมันต่างกันยังไงครับ
ก็พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้เรียบร้อยแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะหลีกเลี่ยงของมันเพราะว่าพวกนี้ถ้าทานของมันมาพลาสมามันจะขุ่นง่าย เรื่องการเตรียมตัวก็ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องอาหารการกินด้วยสำหรับน้ำหนักเรารับที่ 45 ขึ้นไปอายุวัยก็คือไม่เกิน 50สำหรับครั้งแรกอันนี้จะบริจาคได้บ่อยบ่อยเลือดทั่วไปถ้าเลือดทั่วไปปกติจะ3 เดือนครั้งหนึ่ง
แล้วใครใช้ครับเกล็ดเลือดนี่
ก็สำหรับตามแพทย์สั่งถ้าคนที่ต้องการเกล็ดเลือดก็ใช้เกล็ดเลือดช่วยถ้าคนที่ต้องการพวกเม็ดเลือดแดงหรือเลือดทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นตามแพทย์สั่งได้เลย
เกล็ดเลือดนี่มันเหมือนเป็นสะเก็ดป่ะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตัดหมดเลย
ไม่เจ็บครับ
ยังไม่ได้เจาะ
อ๋อยังไม่ได้เจาะ
เดี๋ยวหมอขออนุญาตดูตรวจคนไข้กันเลยนะครับเชิญแขกครับผม <laughs> ยอด
ดูรอยสักครับ ให้กำลังใจคุณหมอ เป็นรอยยิ้ม
อ๋อ ค่ะ
หมอบอกว่า ตอนแรกว่าจะเจาะให้ไม่เจ็บแล้ว
ตอนนี้นะ
แทงแรงสองทีเลย
ดูแลฉันด้วยนะ
พี่ดูแลเป็นพิเศษ
โอเคครับโอ้มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม อันนี้เสียบยังครับ
เสียบแล้ว
เอาเหรอ ไม่เจ็บครับเสียบ ไม่เจ็บจริงๆขอบคุณครับคุณหมอครับ
อันนี้เข็มครั้งแรกนะการบริจาคครั้งแรกนะอ่านนิดนึงเด็กใหม่นะ
บริจาคครั้งแรกสามารถไปร้องคาราโอเกะฟรีได้
กูไม่เห็นเข็มนานมันใหญ่เหมือนกันเมื่อกี้กูเห็นพี่โน้
อันสองรูนะครับผม
แต่ลูกผู้ชายเขาไม่กินเส้นหมี่กันหรอก ลูกผู้ชายต้องกินเส้นใหญ่ขอบอก
นี่หมอบอกว่าเจาะ2รูเทอร์โบนะ
กำปล่อยได้เลยจ้ะ
นิดเดียว
เสร็จแล้วอะเร็วมาก
หมอก็โปร
อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้
อย่างเวลาบริจาคเนี่ยเราต้องใช้เลือดทั้งหมดเท่าไหร่
ถุงหนึ่งมี2ไซส์นะคะถ้าน้ำหนัก 45 ถึง 49 จะเป็นถุงเล็ก 350 ซีซีถ้าน้ำหนัก 50 ขึ้นไปจะเป็นถุงใหญ่ 450 ซีซี
ก็คือส่วนมากผู้ชายก็ต้องเป็นถุงใหญ่
ก็ดูน้ำหนัก
ดูน้ำหนัก
เราดูน้ำหนักเป็นเกณฑ์
ถ้าบริจาคเลือดแล้วร่างกายเราสุขภาพดีขึ้นไหม
สุขภาพดีก็ได้ถ่ายเวียนเลือดอยู่แล้วเพราะปกติเลือดเราก็หมดอายุภายใน3 เดือน
อ๋อ
มันก็ได้บุญด้วยเนาะได้ทำบุญ แล้วก็ถุงหนึ่งก็จะแบ่งได้อีก3 คน
ทุนแบ่งได้3 คน
ใช่อย่างถุงเนี้ยมันจะมีแบ่งย่อยไปอีกข้างในจะมีอีก3ถุงก็จะมีเกล็ดเลือดพลาสมาเลือดเหลืองแล้วก็เลือดแดงก็แบ่งได้3 คนช่วยได้3ชีวิตเนาะ
มีครั้งแรกก็จะได้เข็มกุดครับ ออกเข็มกัด เดี๋ยว3 เดือนเจอกันครับนัดคุณหมอไว้แล้วไม่เจ็บครับ
เชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องมีคิดบ้างว่าแบบเราเสียเลือดไปใช่ไหมฮะมันจะมีผลต่อการ บ้างไหมครับพี่ฟังกันไว้นะครับชายหนุ่มทุกท่านการบริจาคเลือดไม่ได้ทำให้คุณเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับเพราะฉะนั้นมาบริจาคกันถ้าร่างกายคุณแข็งแรงนะครับ
ผมมาเพิ่งรู้มาเหมือนกัน งานวิจัยออกฟอร์ด เขาบอกว่า
แล้วถ้าเป็นที่ไทยคืออะไร
ออกเลย นี่บอกว่าบริจาคเสร็จแล้วอะ ลุกขึ้นมาเต้นไมเคิลได้
ลุกแล้วใช่ไหมครับ
นี่ไมเคิลหรือหมูสะดุ้ง
ไมเคิลหมูสะดุ้งยี่ หลังจากที่บริจาคเลือดเสร็จนะครับผมเขาก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมให้เรารู้สึกฟื้น fresh ขึ้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแต่ส่วนใหญ่ไม่มีนะที่เห็นก็จะสบายๆเนี่ยฮะเด็กตัวเล็กๆแค่นี้นะฮะเขายังมาบริจาคเลือดเลยฮะ
มา ให้กำลังใจ
มีอาการอะไรไหมผมก็มีแบบเบลอๆนิดนึงนะเบลอๆนิดนึงมันลุกไอ้ลุกเร็วลุกเร็ว
น้ำมืด
แต่เบอร์จริงๆก็เบอร์มีนะเบอร์นะ
เบอร์แบบเบอร์ลุกขึ้นอย่างเงี้ย
เบอร์ไม่จ้าน้อง
เจ้าชู้เหมือนเดิม
เขาให้คนที่บริจาคไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกไม่รู้ ไม่ได้ดูป้ายห้องข้างหน้านึกว่าเขาแจกข้าวฟรีก็เลยเข้ามาก่อน
คน homeless เขาให้อีกตึกนึง
วิงวิงหน่อย จริงๆแต่มันก็ไม่ใช่แบบหน้ามืดอะไรงั้น
ครับ พี่พอพี่น้อง
เชิญขึ้นเดินขึ้นบก
ขึ้นเครื่อง
คุณนั่งไปไหนเนี่ย
นั้นก็จริงๆก็ฝากถึงทุกคนเพราะว่าถ้าช่วงไหนที่มันไม่มีการแชร์เนี่ยมาได้นะเพราะว่าตอนนั้นนะคนมันจะน้อยเราอยากให้แบบว่าช่วยๆกันกระตุ้นอ่ะ
ได้ยินมาว่าจริงๆคือเขาต้องได้ต่ำๆเป็นเลือดใช้ 2,500 ถุง ต่อวัน
ต่อวัน
แต่จริงๆวงการเมทัลนี่เขาก็รณรงค์กันนะเรื่องของการบริจาคเลือดเนี่ย
ยังไง
ก็ดูดิเวลาร้องเพลงอ่ะ นั่นแหละฮะยังไงก็ฝากสำหรับการบริจาคเลือดกันด้วยนะครับผม
ประชาสัมพันธ์นิดนึงช่องทางบริจาค
ครับ
คือนอกจากที่สภากาชาดอ่ะมันมีที่ไหนบ้างคุณ
ก็โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งเช่นภูมิพล
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พระนั่งเกล้า
เดอะมอลล์กรุ๊ปต่าง
เดอะมอลล์กรุ๊ปแล้วเอ็มโพเรียมคือจะมีอันนี้เป็น
เยาวราชอันนี้เป็นต้มเลือดหมู วันนี้ก็เท่านี้ก็ลากันไปก่อนนะครับฝากติดตามผลงานของ Bad Baboon ด้วยนะครับผมแล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรกันต่อไปนะครับผม